ตกใจปะไม่ตกใจช่างหัวเอง สวัสดีนะครับเหล่ามนุษย์ที่แสนน่ากินทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง ฉันจะเป็นไททันอะไรดี Gaming ในวันนี้ผมยังไม่จบกับเกมโลกวิวัฒนาการแห่งไททันที่ผมยังไม่จบนะครับเพราะว่าผมเลื่อนไปเจอคอมเมนต์ของคุณ TV 303 HD ทำไมได้แต่ตัวกินผักอะผมให้กินแร่แต่ได้ตัวกินผักมาผมให้กินเนื้อแต่ได้ตัวกินผักเหมือนเดิมแก้ด้วยครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แสนเลวร้ายกับคุณคนนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคนนี้นั้นเขาไม่ได้พิจารณาการสำรวจความเปลี่ยนแปลงความสุขการระเบิดความเหนื่อยล้าและการขยับใช่เขาลืมส่วนนี้ไปนะครับ แล้วกูพูดอะไรของกูวะเอาเป็นว่าหลักๆครับผมที่ผมอยากจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกรอบนึงคือผมนั้นอยากจะวิวัฒนาการไททันของผมใหม่นะครับพูดง่ายๆคือเริ่มเล่นใหม่นั่นเองถ้าให้พูดแบบไม่รักษาน้ำใจนะครับคือกูอยากจะทำลายมึงทิ้งนั่นเอง <laughs> กูรู้สึก regret นะครับกับทุกครั้งที่ผมเห็นหน้าเขาผมอยากจะสร้างไททันตัวใหม่เว้ยแต่ก่อนที่เราจะ rebirth นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะสาปส่งเขาผมสาปแช่งเขานะครับขอให้เขานั้นตายไปครับผมแล้วก็เกิดเป็นไททันในชีวิตจริงที่อยู่ตามวัด <laughs> เดี๋ยวบอกความคิดของผมก่อนนะครับใน part นี้เนี่ยจริงๆผมอยากจะได้ไททันที่มันกินแต่แร่เว้ยคือใน part ที่แล้วเนี่ยผมทำไม่ได้เพราะว่าทรัพยากรของเรามันมีจำกัดนึกออกปะแต่ว่าใน part นี้นะครับผมจะให้มันกินแต่แร่ถ้าเกิดแร่มันเกิดออกมาช้ากูก็จะเติมผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่ารู้ไหมบ้านรวยไงบ้านรวยไหนขอดูก่อนว่าเกมนี้เวลามันเติมมันแพงไหม ถ้าเราลองเลื่อนดูนี่ครับ แพงใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเอาละเรากด rebirth เขาเลยดีกว่า ฮ่ามึงย้อนกลับไปนู่นเลย กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งว้าวเดี๋ยวนะเราสามารถเลือกได้เหรอว่าเรานั้นจะให้มันเป็นตัวอะไรไม่ ผมไม่เอา special offer นะครับอย่างแรกเลยเพื่อนนายจะต้องกินแต่แร่เอาแร่ไปกินย่านี่ กินแต่แร่เลยต้องกินแร่ครบ10อันนะครับถึงจะแบบแปลงร่างได้เป็นขั้นแรกนึกออกปะ Amazing มากนี่กี่อันแล้ววะ8ครับผมให้ไปอีก2อัน กินเลยกินเลยอะ มันต้องอีก2อันดิวะแต่ไม่เป็นไร ขอดูหน้าตาหน่อย อู้บึกบึนนะบึกบึนเดี๋ยวทำไมมันกลายเป็นไททันผักวะ ในรูปภาพที่ฉันจำได้ฉันควรที่จะได้ตัวแบบนี้มาทำไมฉันได้แบบไททัน <laughs> ใจเกเร ความเกเรก่อตัวขึ้นในใจฉัน What the จริงๆผมต้องได้แบบนี้ดิต้องได้แบบนี้ นี่นายเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมได้ไททันผักมาวะ ฉันไม่ชอบกินผัก มัสโซไททัน บอกว่ามันจะโตขึ้นได้หลังจากที่มันกินผักคืออุ้ยมึงกินแร่ไม่ได้กินผักอะรู้ว่าผมเจอบักแล้ววะตามที่คุณคนนั้นเขาคอมเมนต์เอาไว้ทำไมผมได้ผักวะ อย่างนั้นเดี๋ยวลองดูใหม่คุณผู้ชมผมจะทำการ rebirth เขาใหม่ มันรับไม่ได้เลยนะรับไม่ได้เลยจริงๆ ให้แลกเขาไปเยอะๆ โอ้โห คลิปนี้กูหมดเงินเยอะแน่เลยอะ กินไปกินไปกินไป please กินไป please จัดไป กายร่างอะได้โปรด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 ไททันแร่ please ให้กินแต่แร่เลยนะ เงียบ no ไม่เอาใจเกเร โอเคผมลองให้เนื้อมันดูคุณผู้ชม ถ้าเกิดมันกินเนื้อนะครับแล้วมันยังแปลงร่างเป็นตัวที่กินผักอีกผมคิดว่าเกมนี้น่าจะมีปัญหา <laughs> ใช่ไหม ผมคิดว่าเกมนี้แม่งน่าจะมีปัญหาละ ลองดูนะ What the heck ผมว่าเกมนี้มีปัญหาละเอาละอันนี้ผมลองลบแล้วก็ลงเกมใหม่นะครับ process ที่ผมเล่นทั้งหมดมันหายไปหมดเลย คราวนี้ผมลองให้กินแต่แรก มึงหลอกกูแต่ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันเปลี่ยนทางได้เว้ยเนี่ยถ้าสมมติถ้าเราให้มันกินแร่รัวๆเนี่ยเผื่อบางทีมันอาจจะเปลี่ยนทางมาตรงนี้แล้วก็ย้อนมาตรงนี้ อาจจะนะแค่อาจจะ แล้วก็ไปเรื่อยๆของมัน เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ให้มันกินเนื้อแล้วกันกินได้แต่ผักกับแร่นึกออกปะแล้วของที่ผมเก็บสะสมนะครับหายไปหมดเลย nice ซื้อทองก็ต้องแบบว่ามีทองก่อนอยากจะบอกนะครับว่าการที่คุณจะได้ทองเนี่ยคุณจะต้องเอาเพชรไปแปรรูปอีกทีก่อนเว้ยเดี๋ยวผมจะทำการเติมก่อนนะครับสัก300เพชรแล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่าผมนั้นจะเทพขึ้นหรือเปล่าพอกูซื้อเสร็จปุ๊บเทพเจ้าก็จะดีใจ300เพชรโอ้ยเจ็ดแค่ยังแพงเลยนี่หว่าใช่แล้วเนี่ยมันต้องใช้เพชรก็ผมแปรรูปไปเป็นทองอีกทีนึงเว้ยใช้เพชรแปรรูปเป็นทองและไอ้ดาวนี่มันทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการแปรรูปก่อน ที่ผมต้องเติมเงินเอาไว้นะครับเพราะว่า ถ้าสมมุติถ้าของเรามันหมดเนี่ยเราสามารถยังไงอะกด instant food ออกมาได้เลยไงนึกออกปะ คือเราจะได้ไม่ต้องมารอให้มันเสียเวลานะครับคือมันจะต้องแบบมีการรอของ restock เนี่ยเสียเวลานะครับเติมเอาแม่งเลยให้ตายเถอะ โอเคเราจะต้องอัพอันนี้ละคุณผู้ชมอัพที่เก็บเพชรเว้ย โอเคอัพที่เก็บเพชรเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ตะกี้ผมอัพที่เก็บเพชรนะครับแต่ทำไมทองผมมันไม่ลด เดี๋ยวดูใหม่อีกทีนึงเนี่ยคุณผู้ชมดูทองผมนะ What the heck มันไม่ลด <laughs> ผมว่าเกมนี้แม่งมีบั๊กจริงๆ <laughs> โอ้โหกูแม่งเก็บยาวเลยมึงเก็บยาวเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใช้ทองแต่ทองไม่ลดเว้ย ก็ชาแบบมันหล่อเท่ยังเลย หล่อเท่ส่วนอันนี้โอเค ลดอันนี้ลด แต่ข้างบนนี้ไม่ลด What do you mean dude come on
A few minutes later.
เยี่ยมไปเลยคุณผู้ชมพอผมออกแล้วเข้าเกมใหม่นะครับเพชรกูหาย ตอนนี้กูเหลือ1เพชรเงิน700บาทที่ผมเติมไป เข้าขยะเรียบร้อย นอกจากเงินกูจะหายแล้วมึงให้ตัวอะไรกูมา ผมคิดว่าเกมนี้แม่งน่าจะมีแบบข้อผิดพลาดเล็กน้อยเว้ย ก็คือไอเนี่ยมันน่าจะเป็นเพชรแต่ว่าเขาเอารูปทองมาบังหน้าผมนะครับกูว่าทำไมทองกูถึงไม่ลดใช่ไหมไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับกูเสียเงินไป700 บาท จากตอนแรกอยากจะทำไททันครับผมที่กินแต่แรกตอนนี้กูไม่สนแล้วมึงกินทุกอย่างไปเลยกูขอให้ได้แบบไททันตัวใหม่ก็พอกูเสียเยอะกูเจ็บหนักทำเป็นเล่นไปนี่ไททันที่ออกกำลังกายมาทุกวันนะครับแต่ออกกำลังกายเฉพาะแขนนะผมสองข้างนะครับส่วนข้างอื่นเขาไม่ออกกำลังกายเลย Amazing มากๆเอาล่ะอย่างนั้นผมจะให้เนื้อคนมันไปเยอะๆเลยอะ เพราะผมคิดว่ายังไงยังไงมันก็ต้องแบบพัฒนาไปอีกล่าง ตรงนี้ละ คือมันต้องไปตรงนี้แล้วคุณผู้ชมนึกออกปะมันคงไม่ลงไปด้านล่างละหรือว่าอาจจะลงไปด้านล่างไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูมันหล่อเท่ หลอกแดกเงินกูหล่อเท่ กินไป เยี่ยมกายล่างนะ please จงเป็นไททันที่ หล่อเท่ไม่น่าเกลียด ก็พอแล้ว มันคุ้นๆไหมตัวนี้ บูฟไททัน บูฟไททันไททันนม มีนม6เต้า ตัวนี้เราเคยได้มาแล้วเหมือนเราเคยได้มาแล้ว มันอยู่ตรงนี้ ว้าวผมอยากจะบอกนะครับว่าผมนั้นได้ไททันครบเซตเลยที่กูได้เมื่อคลิปก่อน มันครบเซตเลยและคือตอนนี้ผมอัพมันเว้ย จนผม evolution ได้แล้วเหรอต้องใช้ดาว1ดาวอะ evo เย็ดแค่ นี่ผมเพิ่งเห็นมัน evo ได้ด้วย ขอแบบเท่ๆนะเว้ย เท่ๆเลยเท่ๆเลย ว้าวเท่จังยัง Oh my god คุณผู้ชมคิดว่ายังไง กับเพื่อนใหม่สุดน่ารักของผมยี่กูอยากตายมากๆคุณผู้ชมนี่นะเว้ย Exoskeleton เอ้ยแต่ว่าเอาจริงๆก็ผมคุณผู้ชมดูค่า power ในการเป่ายิงฉุบพวกนี้ดิ ถือว่าเถื่อนใช้ได้เลยนะ ทำเป็นเล่นแบบตัวนี้ เถื่อนใช้ได้อยู่ Oh my god อะไรวะเนี่ย ต้องการดาว4ดวงเลยเหรอ ในการจะวิวัฒนาการร่างต่อไป โอ้คราวนี้ผมรู้แล้วว่าดาวมันทำอะไรได้ โอเคกูหมดตัว คราวนี้น่าจะได้แล้วมั้ง yes ไหว คุณผู้ชมไหวนะครับ ไหนดูดิ โอ้เนี่ย เอ้ย Oh my god my alien boy Oh my god alien boy ตอนแรกๆมันมีแต่สิ่งที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะบั่นทอนชีวิตผมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นนะผมตั้งแต่ผมเห็นหน้าเจ้าหมอนี่นะครับ เจ้าหมอนี่มันไม่ควรที่จะเรียกว่าเป็นไททัน น่าจะเรียกว่าเป็นเอเลี่ยนจากต่างดาวซะมากกว่า Hey guys Polycephalus Metal Titan โอ้โห เลือดมี 8 นะครับ แล้วก็พวก Attack อะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่ว่าร่างกายมันถือว่าน่ารักมากจริงๆ มีอะไรเราก็ให้มันไปเถอะนะครับ เจ้าตัวนี้ ตอนนี้มันใกล้จะ อีโวอีกขั้นหนึ่งแล้วเว้ย ถามว่าทำไมผมถึงไม่แคร์เรื่องอาหารเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันอยู่ตรงกลางระหว่างตรงนี้ นั่นหมายความว่ามันจะแดกอะไรก็แล้วแต่นะ มันแม่งเป็นได้แค่อย่างเดียวคือตัวที่อยู่ข้างหน้ามันเว้ย แต่ปัญหาตอนเนี้ยผมเริ่มกังวลเล็กน้อยแล้วตรงที่มันต้องใช้ดาวในการ อีโวหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดใช้ดาวในการ อีโวนี่ชิบหายนะครับ ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากเติมอย่างเดียว เดี๋ยวดูนะ โอเค No โอ้โหแพงไงอย่างแพง 10 ดาวเท่ากับ 90 เพชร แล้วกูมีกี่เพชร 10 ถ้วน ผมว่าผมจำเป็นต้องเติมอีกแล้วว่ะ โอเค ได้มา 10 ดาวแล้ว นี่ทำเพื่อคุณผู้ชมขนาดนี้เลยนะ กด อีโวดูหน่อย please ตัวจำแจม หน้าตาต้องหล่อเท่แล้วนะ กูเสียเงินขนาดนี้ โอ้ เนี่ยนี่ตัวไอศครีม ทำไมมันกลายเป็นไอศครีมอะ มันกลายเป็นไอศครีมโคนคุณผู้ชม โอ้ ดูหน้าตามันดิ แบบมีตัวยิ้มด้วยเว้ยดูมีความสุขมากๆเลย เย้ กูอยากตายเงิน 1,000 กู โอ้ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ผมคิดว่าเรายังจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดเขาไปอีกไกลเลยมั้ง ใช่ อีกไกลเลย อีกประมาณ 3 ขั้นถึงจะเป็นแบบขั้นสูงสุดนะ ผมคิดว่าผมจะต้องเสียเงินอีกต่างหากเลยว่ะ คลิปหน้าประมาณ 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 เพื่อที่จะปลดล็อกจนถึงขั้นขีดสุดนะครับ คือกูต้องมีดาวก่อนต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากดู part ต่อไป คือแบบอยากเห็นกูเสียเงินกับเรื่องโง่ๆนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วลองคอมเมนต์มากันด้วยส่วนสำหรับใครคนไหนที่อยากเล่นก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน แต่อย่าไปโดนมันหลอกเหมือนกับผม ไปแล้วบ๊ายบาย